กุ้ง ตัวใหญ่เลย
น้ำ
สะใจ
มาพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสดกุ้งตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องน้ำตำสีแซ่บๆเลยนัวๆเลยมื้อนี้ โอ้เป็นจังไดเป็นจังไดเพิ่นนะพี่น้องบ้า
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
มาเด้อครับพี่น้องครับ ห่าวคักๆเลย บาดโถ่น้ำลายแตกเลยพี่น้อง เอาแซ่บนำกันนะครับเด้อ
ฟาดกุ้งก้อนแล้วเนาะพี่น้องจ้า <laughs> แนวมันแซ่บ
สุดใจหลาย แกะมาละครับ กุ้งพี่น้อง ตัวบางใหญ่หนึ่ง
เส้นนะ มาจะแซ่บน้ำกัน อุ้ยดีดใส่ตากันซะเนาะ
พี่น้องว่าเส้นสองห่อบ่หลายพุ่นน่ะ เส้นตำมีเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ
กุ้ง ตัวใหญ่เลย อร่อยห้าว
ครับ
น้ำปลาแดก นัวๆ
น้ำ
สะใจ
สีต่ำ แซ่บเลย มันละชิโนะ ไงพระชิโนะ เดี๋ยวทำให้อยากกิน
กุ้งจ้ะ บุ
กุ้งสดกรอบหวานแห้ง
ครับหมู
แค่หมูป่ะ
เทียงไปเลย กินตำบักหุ่งต้องใส่แคบหมูนะต้องสีแซ่บ
นั่น
แซ่บๆจ้ะ อิหยัง
นี่อะไร
หาดปะ ยำแก้วเจ้าของยำปากเจ้าของ เผ็ด เผ็ดจ้ะพี่น้อง ปวดหลัง นั่งพื้นแล้วปวดหลัง มันแบบมันต้องก้มอะนะ กุ้งเต็มเลยนี่ กุ้งพี่น้องนี่กุ้งสดเว้ย มากองอยู่ข้างล่าง กองอยู่ข้างล่างจ้ะ
ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
จ้า ยังบ่หายดี
ถอนฟัน ผ่าฟันนั่นน่ะ
อยากกินแต่กินไม่ได้ เผ็ดจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
เบิดตรงไหนมึงซื้อต่ำ
เผ็ดจนแบบแสบปากอ่ะ หมดละ อุ้ย แบบจดจัดเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกัน
หมดแล้วบอก <laughs> บนหน่อยได้นี่ เอามาเอาเลยมา
เฮ้ย พอแล้ว แสบปาก
แซ่บสนใจพี่น้อง
เบียร์เริ่มสิเป็นหน่วยละ บ่ได้กินตำบักหุ่งสองมื้อ ทนบ่ไหว อดบ่ไหว บ่ได้กินปลาแดกนะพี่น้อง
มันต้องกินไปแหละ มันแซ่บ
นอนบ่หลับไปปลุกหน่อยตอนตีใดก็ตีหนึ่งวะ
หนึ่งกว่า
ตีหนึ่งกว่า <laughs> ไปปลุกเขาให้มาตำบักหุ่งให้กิน แต่ก็ไม่ได้ตำเนาะหน่อยเนาะทำเป็นไอ้ตำเส้นเล็กแทนก็เอา ลวกเส้นเล็กแล้วก็ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องจ๋าแล้วก็เทน้ำปลาแดก ใส่บักพริกใส่กระเทียมลงไป มันก็จะเหมือนตำ ใส่บักพริกใส่กระเทียม ใส่ ผงนัวใส่น้ำตาล แซ่บ อร่อยเนาะแล้วกินกับแคบหมูหายอยากจ้ะแค่นั้นเฮ็ดหน่อยๆพอกินเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์น้ำแน่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ